ฉันมาช่วยนายโดยไม่ติดใจเรื่องที่นายหลอกฉัน เพราะฉันไม่เหมือนนายนะ ยังไม่ไปอีก อย่ามาซี้ซั้วแตะตัวฉันนะ คอนแทคเลนส์ของฉันหล่นนะ หล่นที่ไหน เกือบลืมไปว่าเขาสายตาสั้น ไม่ต้องหาแล้ว ถึงหาเจอก็ใส่ไม่ได้อยู่ดี ไว้ถึงที่สว่างก็ปล่อยมือด้วยล่ะ ได้ยินไหม อ๋อ เราเดินเร็วไปหรือเปล่า อยู่ห่างๆจากฉันหน่อย ขอโทษ ฉันไม่ตั้งใจ ตอนนี้เห็นชัดแล้วใช่ไหม ชัดแล้ว เห็นชัดแล้วก็เดินเองนะ ฉันมาส่งนายถึงตรงนี้ก็ถือว่าเมตตามากแล้ว ขอบคุณ ฉันเดินเองได้ อะ นี่นายสายตาสั้น500หรือ1,000กันแน่นะ 500 ทำดีให้ถึงที่สุด พาเขากลับไปส่งสิ เขาจงใจเรียกร้องความเห็นใจจะถูกหลอกอีกไม่ได้ ไป ถึงตรงนี้คงพอแล้วนะ ขอบคุณนะ เดี๋ยวก่อน อะไรอีก นายมีวิธีติดต่อโจหนานสวินไหม นายถามหาเขาทำไมอีก เมื่อกี้เขาไม่ได้อัดนาย นายอยากให้เขาอัดถึงที่หรือไง ถ้ามีเรื่องแบบนี้อีกเป็นครั้งที่สอง นายอย่าหวังว่าฉันจะ ใบหน้าด้านขวาของเขา ตลอดทางที่เดินมาไม่มืดเกินไปก็มีคนยืนอยู่ บวกกับที่เราจงใจเลี่ยง เลยไม่เห็นใบหน้าด้านขวาของยางเหมาจวนชัดเท่าไหร่ เขาทำร้ายนาย